สวัสดีค่ะ วันนี้กล้องมืดขออภัยนะ วันนี้เรานะคะจะมารีวิวขนมที่ไปซื้อจากเซเว่นนะ เดี๋ยวมาดูชิ้นแรกกัน เราจะชิมให้เพื่อนดู ลืมรับคำท้าเลยนะสกุชชี่อ่ะ วันนี้ก็จะมาอ่านหนังสือบนห้องเหมือนกัน ชิ้นแรกที่ไปซื้อก็จะเป็นบล็อกกี้นะคะ เป็นสิทธิ์แรกซื้อนะ เป็นสิทธิ์แรกซื้อนะ ชิ้นที่สอง ชิ้นที่สองเหมือนจะเป็นลูกอมอะค่ะ แต่ มันเป็นอมยิ้มตกแต่งหรือเปล่า แล้วเขาก็เห็นว่าฟรีสติกเกอร์นะ เนี่ย ข้างหลังก็น่ารักมากๆนะ ดู มีคำไม่นั่นด้วย แล้วเราก็ชอบมากมาก ที่สัมผัสได้มันมี อมยิ้มสองอันอะ แพ็กเกจแบบน่ารักมากอะ โอ้โหไม่อยากตัดเลย ชิ้นต่อไปค่ะ อลังการมาก เราซื้อมาแบบโอ๊ยน่ารัก ก็มีขายที่ไทยแล้วเหมือนกัน แล้วเลือกมาเป็นตัวรสสตรอเบอรี่นะคะ เป็นขนมกระดาษรสสตรอเบอรี่นะ เนี่ย เป็นขนมกระดาษ แล้วข้างหลังก็ ขนมกระดาษกลิ่นสตรอเบอรี่แบบเนี้ย แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เรารับคำท้านะ ก็เป็น น้ำหนัก สุด 25 กรัมหรือเปล่า เราแบบเบอร์แล้วจะหลับแล้วด้วย ไม่รู้ว่าเป็นตาเดียวกันหรือเปล่านะ ไอ้ตรงเนี้ยกับบล็อกกี้อ่ะ เดี๋ยวดูก่อนนะ ไม่ใช่นะคะ ตาบล็อกกี้ไม่ใช่นะจ๊ะ แต่น่ากินมาก เดี๋ยวก็จะมาชิมนะคะ แพ็กเกจก็ไม่ค่อยสวยเท่าอันนี้นะ ต่อไปก็จะเป็นขนมที่เป็นหอยใหญ่ๆที่เราเอาขึ้นมากินนะ อ่านหนังสือก็จะเป็นซันไบรท์นะครับ ขนมธัญพืชอบกรอบ รสลาซานญ่าไม่รู้ แต่รสนี้อร่อยนะ เราชอบ ซื้อมา 20 บาท น่ากินมากๆ ต่อไป ก็จะเป็นนมนะคะ เราเอามากิน เดี๋ยวเรามาแกะชิมๆกันเลย ค่ะ เดี๋ยวเรามาเตรียมอุปกรณ์ อุปกรณ์ก็จะมี กรรไกร เพื่อนๆดูอย่างนี้มันไม่คมใช่ไหม แต่มันก็คมนะคะ ไม่คมแต่แจ๋วนะ จิ๋วแต่แจ๋ว ใหญ่แต่แจ๋ว เราจะมาชิมเป็น ขนมกระดาษก่อนละกันเพราะว่าแม่เคยกินนอกจากเพื่อนให้นะจ๊ะ ตอนแรกเราก็ไม่สมควรที่จะตัดหรอก เอ้า โธ่ แต่ก่อนนะมันมีโคมไฟวางไว้ แล้วเราก็สามารถเปิดได้ นะ เรากิน รายละเอียดก็จะเป็นอย่างนี้ กินแบบสตรอเบอรี่แต่เวลาเคี้ยวมันเหมือนกระดาษ ไม่ใช่แกกระดาษ เขียนได้ยิ่งดี ข้างหลัง อร่อยอ่ะ อร่อยจนแทบไม่ขึ้น กินสักชิ้นหนึ่งก่อนเนาะ เดี๋ยวมาดูอันต่อไป เป็นบล็อกเกอรี่ใช้กรรไกรตัดนะ เพราะเวลาฉีกอะเราไม่มีหนังยางมัด ก็ต้องกินให้หมด แต่ขนมกระดาษเราต้องกินให้หมดเหมือนเดิม พอเราชอบมันอร่อย รสชาติมันก็ไม่แย่นะ มันกำลังเคี้ยวกระดาษ แต่เพื่อนให้มันแบบให้แผ่นเดียวเรา แล้วก็มีเพื่อนบางคนก็แย่งแย่งแย่งไป พอแย่งเรากินได้นิดเดียว ก็ยังไม่ค่อยรู้รสชาติ ที่เพื่อนให้นะก็จะเป็นรส สีส้มๆอ่ะไม่รู้น่าจะเป็นรสส้มหรือรสพีช อยากให้ถึงอันเนี้ยเราเร็วละเราอยากกิน เขาฟรีสติกเกอร์นะ กลิ่นสตรอเบอรี่ หมดแล้วค่ะ ถึงเวลาสุดท้าย กรรไกรค่ะ แป๊บหนึ่งนะ กล้องจะ เตรียมกรรไกร เตรียมกรรไกร เอาจะล่วง อยากรู้แล้วว่าข้างในมีอะไร เลือกไม่ได้อะตัดข้างล่างแล้วกัน เขามี Facebook ฝากด้วย เดี๋ยวเอา Facebook ให้ดูนะ นี่นะเพื่อนๆก็ไปดูกันได้ อุ้ย กลิ่นนี่โชยมาเลยอะ นี่กลิ่นหอมอะอุ้ยสติกเกอร์โคตรน่ารักอะเดี๋ยวนะ คือมันแปลกอะ บอกความรัก ดูจี้น่ารักอะ เหมือนสะใภ้อะเพื่อนๆ ดูดิ ชอบนะ ถ้าใครสนใจจะส่งของขวัญวันเกิดก็ส่งมาให้นะทางไปรษณีย์ ค่ะ แล้วก็ นี่อะลูกอมที่เราจับสัมผัสได้มันมี2อัน เราสามารถติดสติกเกอร์ได้นะคะ นี่ ถุงแพ็กเกจแบบน่ารักมากอะ เราต้องติดนอกถุงนะคะ มาเดี๋ยวมาติดกัน เราจะติดเป็นมงกุฎ มงกุฎ นี่นะมงกุฎ มงกุฎเรา จะติดไว้ เพราะลาสวยๆอะไรเงี้ย อ้ายน่ารัก กินสักอันดีกว่าเพราะมันมี2อัน เดี๋ยวค่อยติดเนาะ เพราะมันสวยๆอะ ไม่อยากใช้ เก็บ เก็บเก็บเก็บ เซอร์ไพรส์มากๆอะ เราชอบของแบบนี้ 15 บาท ถูกมากๆจากเซเว่นนะ เพื่อนๆก็ลองไปหาซื้อกันดูได้ที่เซเว่น บางเซเว่นก็อาจจะไม่มาขายนะ เราจะกินตัวนี้ อีกตัวหนึ่งเก็บเข้าที่ค่ะ เดี๋ยวมาเก็บ เราก็จะ วางไว้แถวๆตรงอื่นๆ มาแล้วค่ะถึงช็อตสุดท้าย ที่กินได้หมดเพราะมันเป็นลูกอมแบบให้อมนะจ๊ะ แต่เราต้องรีบเคี้ยวสุดฤทธิ์ วิธีการตัดก็ โอ๊ย ไม่ตัดไม่สน คือเราแบบเก็บกรรไกรไปหลายรอบแล้วแบบว่า จะให้เก็บไปถึงไหนวะ <laughs> คือเราต้องตัดตามที่เขาให้มาเป็นหัวใจใช่ไหมก็ต้องตัดหัวใจ ตัดเป็นหัวใจ ถึงมันจะออกให้ เพราะว่ามันเป็นไม้แล้วไม้มันในนั่นอะ กรรไกรฉันเริ่มจะไม่คมแล้วจะ ได้กินไหมเนี่ย ตัดยากตัดเย็นเย็น โอ้ย ข่อยสิฉีกแล้วเด้อ เมื่อกี้หลุดนิดนึงนะคะหลุดภาษานี้นิดนึง ได้แล้ว อมเลยนะคะไม่รอช้า มันเหมือนลูกอมที่เป็น ห่อหัวใจอะ สีชมพูอะ แล้วก็มีความเปรี้ยว หวานแล้วก็ อร่อยมากๆ ก็อร่อยอ่ะ มันมีความซ่า เพื่อนๆตอนนี้หัวใจนะครับ แตกสลายไปแล้ว คือเราใช้แรงเราเมกัดมันลงไป เพราะว่าคลิปมันจะนานแล้วนะ เมมเรามันจะเต็มแล้วนะ ปวดฟันขอไปใช้แรงอีกนะคะ เพื่อเอาหมดแล้ว เพื่อนๆติดฟันอยู่แล้ว แปลกจริงๆนะคะ เพื่อนคือตอนแรกเต็มปากเนี้ย เคี้ยวแบบ วันนี้ ก็ต้องขอลาไปก่อน กับตระกูลขนมแปลกๆที่แบบไม่เคยเจอนะแต่เราชอบขนมกระดาษ กับขนมเซอร์ไพรส์เราไม่รู้นะว่าเรียกขนมอะไรแต่เราขอเรียกมันว่า เซอร์ไพรส์แล้วกันนะ เซอร์ไพรส์ก็เซอร์ไพรส์จริงๆด้วย เราไม่เคยซื้อนะ อร่อยเยี่ยม คุณภาพดีอ่ะ จะหลับแล้ว <laughs> ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรา กดสิ กดเลย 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 กดยัง กดเลยนะคะ ถ้าถึง 10,000 ซับเมื่อไหร่นะคะ เจอกัน บ๊ายบาย <laughs>